พัดลมไม่หมุนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ลองเปิด หน้ากากออกมาดู ว่าทำไม ครับ นี่ครับ เป็นเพราะว่า ลูกปืนหมุนไม่สะดวก อาจจะขัดข้อง เราก็เปิดออกมาดูง่ายๆ พัดลมไม่หมุน เราก็เอาออกมา ใบพัดออกมาก่อน อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ง่ายๆ ถ้าพัดลมไม่หมุน คลายน็อตออกมา เนี่ย ตัวนี้มันฝืด อาจจะเป็นเพราะว่า ลูกปืนนะครับ ลูกปืน ไม่ได้ศูนย์ เราก็หาน้ำมันมาหยอด หาน้ำมันมาหยอด หยอดตรงลูกปืน พัดลมเราก็จะใช้ได้ง่ายๆ ถ้าพัดลมเสียก็อย่าเพิ่งทิ้ง เช็คดูก่อนว่า มันเกิดจากอะไร นี่ก็ ไม่หมุนเพราะเกิดจากสาเหตุ ลูกปืน ฝืดเราก็หาน้ำมันมาหยอด แล้วก็ใช้ได้เอง นะครับ ในขณะยังไม่ใช้น้ำมันนะครับ เรามาโยกดู นี่คือวิธี ง่ายๆซ่อมพัดลม มันไม่ง่ายๆหรอก เดี๋ยวหาน้ำมันมาหยอดก็ใช้ได้แล้ว หลังจากเราหยอดน้ำมันนะครับ เราไม่มีน้ำมันเครื่อง เราก็ใช้ น้ำมันออยล์น้ำยาทาผิวก็ได้นะครับ เปิดดู ครับหมุนใช้ได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบให้ดูทีนี้ ฝนก็ตกพอดีครับถือว่าใช้ได้หมุน เดี๋ยวเราจะประกอบ แล้วเราก็ประกอบ พัดลมไม่เสียง่ายครับ ถ้าไม่หมุนบางทีอาจจะมีฝุ่นมี สนิมที่เกาะบนลูกปืน พัดลมไม่หมุนเราก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เรามาโยกดูใบพัดก่อน เราก็ประกอบ เรามาหมุนดูใบพัดว่ามัน ฝืดไหม ถ้ามันฝืดเราก็หยอดน้ำมันแหละครับ นี่คือวิธีง่ายๆในการซ่อมพัดลม นะครับ ไม่ได้ซ่อมอะไรมากมาย นะครับ หลังจากหยอดน้ำมันแล้ว ก็ประกอบ ไม่เสียง่ายๆครับพัดลมไม่เสียง่ายๆ แล้วก็ประกอบง่ายนิดเดียวครับในการที่ดูพัดลมไม่หมุน เราก็ อย่าเพิ่งทิ้ง นะครับถอดปลั๊กออกเรียบร้อย ก็มาดูใบพัดว่าทำไมไม่หมุน นะครับ ง่ายๆ ถ้าพัดลมเสียไม่เสีย มันไม่เสียง่ายๆหรอกครับ อ้าวหลังจากประกอบแล้วเปิดให้ดู ครับ ลักษณะพัดลมไม่หมุน ยังไงครับ ใช้ได้แรงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราไม่มีน้ำมันเครื่องนี่ก็ใช้แค่น้ำมัน ทาผิวนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้ หรือเป็นน้ำมันจักร น้ำมันที่เรามีอยู่ สาเหตุก็เกิดจาก ฝุ่นเข้าไปเกาะลูกปืน แล้วก็ ทำให้ลูกปืนสนิมขึ้น เราก็มาหยอดน้ำมันก็ใช้ได้ครับแค่นี้นะครับ วิธีซ่อมพัดลมง่ายๆ ถ้ามันไม่หมุนอย่าคิดว่ามันจะเสียครับ ง่ายๆครับ นี่คือวิธี ดูพัดลม